สวัสดีจ้ามื้อนี้กะมาพบกับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ใหม่ก็จะพามาตามแนวทาง ขันน้ำมนต์ของพระโตงเนาะค่ะ ของพระโตงเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็จะพาเขาไปชมด้านในเนาะค่ะ ว่าได้ แนวทางขันน้ำมนต์เนาะค่ะ ตามไม้มาเลยจ้า
ครับกราบนมัสการครับ
อ่ะเจริญพรเด้
ครับผมมื้อนี้ก็พา FC มาตามแนวทางเลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์ครับผม
อโยมอากาศ โยมอ้ายก็ได้ นี่ละ
มื้อนี้มีงวดนี้มีเลขปริศนาอีกบ่ครับอาจารย์
มี
อ๋อ
แต่ มื้อนี้น่ะ
ครับ
หลวงพี่จะบ่ได้จับให้ตัวเลขน่ะก็คือว่าให้เบิ่งในขัน
ครับ อ๋อ อ๋อให้เบิ่งก่อนเนาะครับ
แม่นถ้าโยม โยมพ่อโยมแม่เพิ่น เห็นแล้วมักตรงกับ ความฝันหรือตรงกับตัวเลขที่ว่ามักก็พากันจับเอาก่อนก็ได้
ครับ ครับ
ให้จับมันก็มีห้าตัวจับใส่กันก็ได้มันก็เป็นสามตัวสองตัว
อืมมีห้าตัว มีสองมีสี่
หรือจะเฮ็ดเป็น หรือจะเฮ็ดเป็นสองชุดก็ได้จังซี้นะ
อ๋อสองชุดก็ได้ครับ
หมายถึงว่าอันหนึ่งมันจะเป็นเลขหกเนาะ
ครับ
หกกับเก้านี่มันจะตัวเดียวกัน
ครับแม่นครับ
อันหนึ่งก็ติดหกไว้อันหนึ่งก็ติดเก้าไว้จังซี้นะ
ครับ เลขปริศนาของอาจารย์นี่ได้ประมาณมื้อใดเนาะครับ
ปริศนานี่จะมันนั่นพร้อมกับวันที่15เด้อจะ คือว่าในขันเนี่ยจะจับให้เป็นชุดเป็นตัว
วันที่ 15 ครับ
ให้ในวันที่15 พร้อมกับปริศนาธรรม
ครับวันที่ 15ครับ ตอนนี้ปู่เพิ่นกำลังจับให้อยู่ครับตอนนี้
ในมื้อนั้น แม่นก็คือว่าแม่นให้ญาติโยมเพิ่นโยมพ่อโยมแม่เพิ่นเบิ่ง
กำลังไหลไปหาแล้ว ครับ
มันก็จับสับไปสับมาก็บ่ยากดอกเนาะเลขห้าตัวหนึ่ง
ครับ แม่นครับมันเป็นเลขห้าตัว 7 6 8 4 ครับ
มันก็บ่ได้แปลตัวเลขบ่ได้แปลยากเลย แต่เขียนออกยังบ่งามแต่เขียนออกยังบ่งามจั่งซี้แหมตัวเลขแหม
อืม ครับ
อ๋อ
อืม อาจารย์มักตัวใดครับผมอยู่ในนี้ที่ว่าแรงๆเลยครับตอนนี้
มันเป็นไปได้ทุกตัวแหมสิให้ว่า
อ๋อครับ
มักแบบ
อ๋อคือซั้น
เป็นตัวนี่เว้ายากเนาะมันมักทุกตัว
ครับ
มักทุกตัวแต่ จั่งใดล่ะแต่หลักร้อยสามตัวบนนี่บอกได้อยู่ว่ามักตัวใด
ครับ หลักร้อย
แม่นหลักร้อยสามตัว
ขออนุญาต จับหลักร้อยอาจารย์นำก่อนเด้อครับบัดนี้ว่าสิมา คือกันบ่ใกล้กันบ่นะพอจะสิได้ฟันนำ <laughs> พอสิได้เบิ่งนำได้โชค
หลักร้อยนั่น
หลักร้อยจะได้
คิดว่าเป็นสี่จ้ะ
หลักร้อยมาสี่ตัวเดียวเลยบ่ครับอาจารย์
แม่น สี่ถ้าอีกตัวรองนี่
ครับ
ตัวรองนี่จะเป็นเก้า
อ๋อสี่กับเก้าหลักร้อยครับผม
แม่น
แต่ว่า
นะบางคนเพิ่นก็ว่าสองหลักร้อย
ครับ มันมีมาหลายทางครับอาจารย์ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย
แต่ได้ขันน้ำมนต์เราคำนวณใส่เบิ่งอันนั้นเบิ่งเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้คือตัวเก่า
อืมได้วนมาเป็นตัวเก่าเลยแม่นบ่ครับ
แม่นได้ตัวเก่า
อืม
แต่ว่าสองตัวนี่ก็ตัวสี่นั่นเอามาจับใส่นำ
ครับ
จับใส่นำ
สำหรับตัวเลขพระอาจารย์ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวใหม่จะให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ ก็จะมีเลขห้าตัวเนาะค่ะ FC ก็ลองเอาไปจับเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าวันที่15ตอนเช้าค่อยสิสรุปเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ไม่ก็ต้องขอขอบคุณ FC เนาะค่ะ ที่เขามารับชมช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ไม่ก็ต้อง ผู้ใดมาก็ลองพิจารณาเมืองเนาะค่ะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผู้ใดมักก็ซื้อ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ